โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยน ตัวผ้าเบรกของ Lambretta นะครับ V200 นะครับ ตัวนี้ ชุดนี้ผมได้ทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ถอดล้อถอดอะไรออกมา มันต้องถอดขนาดนี้นะครับ ถอดเนี่ย ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าถอดอะไรบ้าง ก็จะทำการถอด ท่อไอเสียเนาะ แล้วก็กาบข้างตรงด้านข้างนี้ สภาพไม่ต้องดูนะครับ มันเลอะเพราะอยู่บ้านนอก โอเค แล้วก็จะเป็นเฟรมตัวนี้ ถอดเฟรมตัวนี้ ถอดล้อออกมา โอเค เราก็จะเป็นลักษณะนี้มาเรือให้เนี่ย อันนี้ ส่วนด้านนี้ผมก็ได้หมุนออกมาแล้ว ใช้เบอร์ 12 ในการหมุนออกมา ค่อนข้างที่จะถอด ก็ไม่ยากนะครับสำหรับคนมีทักษะในการช่างนะครับ โอเคนะ เรามาดูสภาพของผ้าเบรกเราเห็นไหม รู้สึกว่ามันจะกินไปฝั่งหนึ่งอะ ไปดูฝั่งนั้นกันอันนี้ฝั่งนี้ยังโอเคอยู่ เนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้ กินจนแบบว่าผ้า ตัวจานเนี่ย อาจจะสึกนิดนึงนะครับ แต่ก็ สัมผัสได้ตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่ มันไม่ได้เป็นร่องลึกเท่าไหร่ ส่วนฝั่งนี้เขาจะ ใช้ น็อตเบอร์ 12 นะครับในการยึด โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการ เปลี่ยนผ้าเบรกกันนะครับ ส่วนผ้าเบรกนะ ผมจะใช้ตัวยี่ห้อนี้นะ โอเค นี่ตัวเป็นของ ยี่ห้อนี้นะ มันเป็นของ Lambretta เลยนะครับตัวนี้ ตรงรุ่นนะครับ ทีนี้มาดู สภาพต้อง หนาๆแบบนี้ โอเคครับ เราไปดูการถอดกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการถอดสลักนะนี่ ผมจะ มุมนี้มันจะมีสลักใช่ไหมนี่ล็อกอยู่ ให้เราทำการ ปลดล็อกสลักตัวนี้ออกไปเลย อย่างนี้ก็ได้ ได้เลยเราถนัดลงมาเลย โอเคออกมาแล้ว เพราะตรงนี้มันจะเป็นตัวล็อก ตัวผ้าเบรกเห็นไหมตรงนี้ ผมทำการกดเข้าไปเลยนะ ใช้พ่วงเลย ให้มันดึงออกมาเลย เห็นไหม ออกมาแล้ว มา ตัวเบรกก็จะหลุดออกมาเลยไหมเนี่ย เห็นไหม แค่นี้ไม่มีอะไร มาดูสภาพมัน กินไปลึกเลยไหมนี่ครับนี่ ผ้าเบรก อันนี้ผม ก็คือรถจะจอดไว้บ้านนอกนะ เราไม่ค่อยได้ใช้งาน เราให้ คนแก่ที่บ้านใช้ เขาก็ไม่ค่อยได้ซ่อมอะไรเป็นนะ อันนี้พอเรากลับมาเราก็ มาซ่อมให้แกสักหน่อย โอเค นี่ดูตัวใหม่ โอเค ไปทำการเปลี่ยนกันครับ ผมจะทำการตัวดันลูกสูบเข้าไปก่อนนะ ดันง่ายๆเลย เอาใช้ควงเรานี่แหละ ดันเข้าไปให้มัน แล้วแต่ใครถนัด ให้มันมิดก่อน เวลาใส่จะใส่ง่ายหน่อย เห็นไหม กด ไม่ต้องกดแรง นิดหน่อย นิดหน่อย แล้วก็จะทำการใส่เข้าไปเลย นี่ เห็นไหม เข้าไปในร่องมัน โอเค ส่วนสลักเราก็ยัดไปเลย ฝั่งนี้ก็เป็นสลักครับ เราจะใส่สลักเข้าไป ต้องหมุนก่อน ต้องหมุน โอเค ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะไปทำการใส่เบรกเข้าไปนะ ส่วนผ้าเบรกที่เป็นรอยผมจะใช้กระดาษทรายในการขัดออกนะ นี่ นี่ใส่จาระบีนิดนึงนะครับนี่ ของเดิมจาระบีหายหมดละ เลย โอเคครับหลังจากที่เราได้ใส่ตัวผ้าเบรกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ เราประกอบแล้วต่อไปผมก็จะไปทำการ ประกอบส่วนที่ผมถอดออกมานะครับ พวกล้อ พวกเฟรม พวกท่อ โอเคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิป การเปลี่ยนผ้าเบรกเนาะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ